เดินหน้านิดนึง ลมแรงครับพี่น้อง น่าจะเหลือพี่น้องครับ เหลือเอาไว้คันหน้าพี่น้อง ถามว่าถ้าทำแบบนี้ ทำไมไม่เอา10 ล้อพ่วงเข้าไปวิ่งเลยบางทีบางไร่ในพี่น้องเข้าไม่ได้ครับ เพราะว่าไร่อ้อยบ้านเราก็จะเป็นงานเป็นแปลงนิดๆหน่อยๆรวมๆกันไป แล้วก็โอกาสเสี่ยงก็คือติดลม แล้วออกไม่ได้แล้ว คือเขาเคยแบบทำมาหลายปีแล้วมันไม่ผ่านนะพี่น้อง ก็เลยดัดแปลงทำรถกระเช้ามา ก็ได้ผลเกินคาดกันเลย ถามว่าราคาก็สู้ไหวพี่น้องก็ไม่แพงมากนะครับ ถ้าหาซื้อตาม หรือว่าอาจจะทำในบ้านเราพี่น้องครับ เป็นรถกระเช้านะครับใช้ขับเคลื่อนด้วย ต่อสาย ไฮดรอลิกนะครับโยงไปที่ รถกระเช้านะครับ ก็ทำงาน กดที่รถไถนะครับแล้วก็มีปุ่มกด ไม่ได้ยุ่งยากพี่น้อง ปัญหาคือว่าจะมีอ้อยให้ตัดไหมแค่นั้นนะ รีบปลูกกันด้วยนะพี่น้องครับ ราคาอ้อยกำลังผลักดันให้ขึ้น ให้เหมาะ กับตลาดโลก ขอบคุณสำหรับการรับชม บ่าวมัสพาเพลินวันนี้ก็ ขับรถ ตืดตัดตืดตัดมานะครับออกทางลัดมา บ้าน หนองว่าแล้วก็หนองไผ่ ที่จริงนัดกับ ช่องดังเขาไว้นะครับ ช่องดังไม่รู้ไม่มาตามนัดก็เลยถ่ายทำไปก่อน ถือว่าเรียบร้อยนะพี่น้องนะเดี๋ยวคลิปจะยาวไป ฝากกดติดตาม ไปดู เจ้าจอนแป๊บหนึ่ง ตอนจบ วันนี้เจ้าจอนไม่ได้เอาตอมาฝากบ่าวมัสพาเพลินนะพี่น้อง มาครั้งนี้เจอก้อนหิน น้องเขาไป ดัดใบมีดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นในแนวนี้นะพี่น้องรถใน มาดู คุณสมบัติ เป็นพวงมาลัย power มีไฟส่อง LED รองรับตัดกลางคืนนะครับ สอดแจ้งก็ได้เลย เหมือน งาน ทุกอย่างมันก็มีการเปลี่ยนนะพี่น้องครับใช้ ลูกหมากเรียกว่าลูกหมากไหมที่เอา สายยางมารัดไว้ ใช้พวกโชค สายน้ำมัน ไฮดรอลิกมากทีเดียว ทั้งคันเลยเนาะ ถ้าจอดไว้นานๆกลางป่ากลางดอนเนี่ยโอ้ย หนูชอบเลย นะครับ ตรงนี้จะเป็นปล่องลมนะพี่น้อง อ๋ออันนี้เป็นใบพัด ตัดใบอ้อยเนี่ย นี่ เห็นไหมคุณผู้ชมเนี่ย ปรับแสงหรือว่า โทนแสงไม่ได้ขอ เป็นใบมีด ใบพัดลมอ่ะพูดง่ายๆปั่นใบอ้อยให้ขาดให้แห้งให้ หมุนอุ้ยปุ้ยเลยหรือว่าอะไรนะ พี่น้องครับ ว่าเขาออกแบบมาดีนะพี่น้องเนี่ย โอ้ อยากมีก็ต้องสร้าง ไม่ใช่อ้างว่าบ้านนอกโบ้ สติกเกอร์ วัยรุ่นวัยรุ่น รถลุยงานหนักก็จะมีฝุ่น ถ้าล้างก็สวยๆล้างดีๆก็สวย